นำเรียนท่านไปแล้วครับท่านก็ป้ายอะไรให้ท่านเรียบร้อยอุปกรณ์ต่างๆให้ท่านเรียบร้อยนะครับก็ในนามองค์กรอีกครั้งหนึ่งนะครับมีจำกัดนะครับและในนามของอุบัติเหตุความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนครับที่จะให้การขับเคลื่อนพูดคุยทางถนน ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ด
รุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ ในชุมชน ควบคุมคนในชุมชนให้มีพฤติกรรม ไม่ให้มีพฤติกรรมเสี่ยงในการขับขี่ยานพาหนะ เพื่อสร้างเครือข่ายความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน นำไปสู่การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน โดยการมีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบ ซึ่งเป็นรูปแบบของการป้องกันแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดให้เกียรติกล่าวให้โอวาท และเปิดโครงการสร้างเครือข่ายชุมชนแห่งความปลอดภัยในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดรุ่นที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2566 ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
แรงงาน จังหวัดร้อยเอ็ด ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ อาชีวะศึกษาก็มาเป็นจิตอาสาเรื่องซ่อมรถเรื่องอะไรต่างๆให้ท่านแต่ด่านสำคัญที่จะลดอุบัติเหตุทางถนนได้เพราะว่า คนของพวกเราเนี่ยมันเดินทางกลับมาเทศกาลเนี่ยเดินทางกลับมามาก นะครับด่านที่จะ ช่วยสกัดกั้นก็คือด่านครอบครัว ผู้นำชุมชนเนี่ยก็คือ มีครอบครัวกันทั้งนั้น นะครับต้องปรามกันต้องช่วยกัน นะครับด่านครอบครัวมาแล้วก็คือด่านชุมชน ก่อนจะขึ้นถนนสายหลักเนี่ยก็คือด่านชุมชน สามารถที่จะป้องปรามไปได้เพราะว่าเราต้องดูว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น นะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่สาเหตุหลักๆเลย นะครับสาเหตุหลักๆมีอยู่ด้วยกัน 3 4 5 ประเด็น ทุกท่านคงเข้าใจแต่ผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ท่านฟังว่า สาเหตุหลักเลยคือหนึ่งเรื่องคน เนี่ยคนนี่เป็นปัจจัยหลักเลย ถ้าคนไม่เคลื่อนออกพื้นที่เนี่ยไม่ใช้รถ ก็ไม่เกิดอุบัติเหตุอยู่กับที่ นะครับมีวินัยในการขับขี่ถ้าจะใช้รถจริงๆเนี่ยหนึ่งก็ต้องไม่เมา หนึ่งไม่เมาสองสุขภาพร่างกายก็ต้องแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว นะครับพร้อมที่จะออกไปได้ไม่รู้สึกวิงเวียนกระปี้กระเป๋าก็สามารถใช้รถได้นั่นคือถนนนะ รถคนพร้อมรถพร้อมถ้าเราขับรถไปถนนเป็นหลุมเป็นบ่อถนนเป็นฝุ่นคลุ้ง ถนนไม่ดีทางโค้ง ทางร่วมทางแยก อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยมากที่สุดเนี่ย คือทางตรงนะ ทางตรงนะไม่ใช่ทางร่วมทางแยกสงกรานต์ที่ผ่านมาก็เสียชีวิต4คน นะครับก็บรรลุเป้าหมายทำอย่างไรจะให้เป็นศูนย์ นะครับพวกเรานะครับก่อนที่จะไปด่านหลัก30การจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานขนส่งจังหวัดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหมาย นะครับก็ขอให้โครงการนะครับประสบผลสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้ง
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับลำดับต่อไปขอกราบ
รวมชีวีรวมใจแนบเนา สมเด็จกรมพระยาดำรงองค์พระบิดาหลักชัยพวกเราสถาปนากระทรวงเราเพื่อชาติแผ่นดิน ทุกของประชา นั้นคือภาระหน้าที่ บำบัดทันทีขจัดพวกภัยทั่วไทยธานิน
ที่3 ที่ระลึกขององค์กรครับ ของที่ระลึก staff นะครับ
บำรุงสุขสันต์ให้ความปลอดภัยชีวิตร่างกายบ้านเรือนทรัพย์สินปราบปรามภัยพานให้หมดสิ้นจากแผ่นดินไทย
เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ขนส่งนะครับ staff ครับด้านหน้า
ส่งเสริมประชาธิปไตยให้รุ่ง
ค่ะ
รอง ผมเป็นแดนธรรมเมืองทองดาวทองอำไพ เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์เหนือเกล้ากายใจ
เราสบายๆนะคะหัวหน้าเหมียวนั่นเองนะคะ
ไม่ยอมให้ใคร ย่ำยีพร้อมพลีชีวัน
หรือ nickname ใน สู่บรรจุ
บริหารบ้านเมืองยึดความสัตย์ซื่อเป็นธรรม
นะคะเป็นคนแรกในการอบรมในวงนี้โดยท่านเนี่ยก็จะเป็นคนที่
พัฒนาก้าวนำความรุ่งเรือง
ยืนตำบลแรกๆรุ่นแรกเลยต้องขอขอบพระคุณจริงๆนะคะ
บริการประชา การ
มีความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของภาระ
รักษา
ทำป้ายทะเบียน
ของเราชาวมหาดไทย
ถูกไหม ท่านเห็นข้างหน้าไหมคะเรามี backdrop
ไทยสายสัมพันธ์รักอันล้ำค่า แบ่งรวมชีวาผู้เสียสละชีวีกายใจ ชาวราชสีห์กระทรวงมหาดไทยพลีชีพเพื่อไทยเพื่อชาติประชา กระทรวงมหาดไทยพลีชีพเพื่อไทยเพื่อศาสนา กระทรวงมหาดไทยพลีชีพเพื่อไทยเพื่อราชบัลลังก์